ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผมอีกแล้วใน ช่องของ CKS Game Mode นะครับ วันนี้จะมาได้แบบห้ามกดปุ่มแล้วแบบมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะได้ดูผลงานของผมเนี่ย ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์ ถ้าชอบมากก็กด subscribe นะครับ โอเคเราไปดูกันเลย ไปดูที่ map โหลดไปดูกันที่ map โหลดกันเลย ปั๊บ เฮ้ยโอ้ยลาวาเกมค้าง ดูนะ นี่ใครเนี่ย คุ้นคุ้น เอ้าออก map ไปแล้ว โอ้โห เพื่อนตาย เริ่ม เมื่อกี้มาแต่เพียงกับเพื่อนตายเลยทีเดียว จริงๆแบบนี้มันง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ แค่เอา กดฮัท ฮัทคืออะไร หรือว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น โอ้ my god โอ้ยใจแอนโฮคืออะไร ช่วยด้วย นี่มันทำอะไรเนี่ยเออเรียบร้อย Rush to top กระโดดขึ้นไปให้ถึงที่สุด ฉันต้องไปนับหนึ่งให้ได้ อย่าหมูหลามหมูรำรำรำ เฮ้ยอย่าชืบอือ โอ้ my god นี่ตรงนี้ฮึบ ข้างบนนั้นมีอะไรหรือเปล่าโอ้โห ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งให้ได้อย่างนั้นหรือ Rush to top เขาต้องขึ้นให้ได้อ้า วันนี้คือมาเราในทีม เอ้ย โอ้โหง่ายเกินง่ายมากแค่ยืนบนนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ง่ายเกินอะ แบบ เราคือคนเทพอะเป็นไง ฉลาด ฮ่าฮ่าเรามาเล่นดีกว่าเพื่อ ความทำให้คือเราเล็กเกินเอามันมาช้าจัดเอ้ยอะไรมันมาบัง เอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันมาเร็วเกิน อุ้ยมันมาถี่เกินไป โอ้ยชั่ว ทุกคนที่เพื่อนมาอยู่ข้างบนนี่ เดี๋ยว มันโทษเหรอตาล ทุกคนตาลกันหมดเลย เฮ้ย ตีแฟนโอ้ มองไม่ทันเกมค้าง เห็นเพื่อนตัวยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ ติงแฟลช อึ้งดึง ตูมอันนี้น่าจะเป็นอันที่ถูกต้องนะ อันสุดท้ายแล้ว โอ้โห โอ้ยโดดลงมาเกมค้างอีก ไม่มีอะไรใช่ไหม ไปเลยก็แล้วกันเอ้ารถมันค้างตรงนี้ทำไมเนี่ย เอ้า คืออะไรอ่ะ คือเกมนี้ไม่เหมาะสำหรับคนเล่นในโทรศัพท์แล้ว เกมค้างไม่นับ ไปที่น้ำไปหาน้ำหาน้ำ เกมค้างเดินช้า เล่นในโทรศัพท์ก็เลยเกมค้าง เดี๋ยวหาทางออก เอาเพื่อนอย่าบังดิ อย่าบังได้เปล่า เฮ้ยอะ ไปดิเฮ้ยอะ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  เฮ้ยอะ ฮึบ ทางนี้ ขอบคุณนะเพื่อนที่ช่วยบอกเรา โอ้ยเกือบตกเฮ้ย ฮึบเฮ้ยเฮ้ยห้ามตกห้ามตก yes เย้ ชนะ yes let's go เย้ oh my god ตกใจหน้าตัวเอง เลเซอร์ อะไรอะ หลบจากเลไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้ยเอ้ยก็ว่าอยู่อะไรอะไรอุ้ยกระโดดข้ามเลเซอร์เดี๋ยวกระโดดข้างๆกระโดดข้างๆอย่างนั้นเอ้ยเอาเก็บค้าง เดี๋ยวไปนี้ไปนี้ไปนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกระโดด กระโดดอย่าโห เดี๋ยวเรื่องไงนะเอ้ยเอ้ยอย่า มีความ สมิดิกเลย เดี๋ยวไปตรงนี้ไปตรงนี้ เออ เดี๋ยวกระโดดกระโดดกระโดดตัวนี้ เออ เอาเฮ้ยเดี๋ยวอู้ชีตา โบ เอาไปไหนไม่มี เอ้ย ง่ายเกินอ่ะ ง่ายเกินอ่ะฮะง่ายเกินอ่ะง่ายเกินง่ายเกินอ่ะ easy easy ไหม บอกสิว่ามัน easy ทำไมเพื่อนเดินอยู่นิ่งๆกันเนี่ย ไปไหนต่อเพื่อน What? What the What the แมว อ้าว เกมค้างเลยทีเดียว เกมค้างอะไร ว้า เฮ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันโทษ ไม่ เขาไม่ได้ เพื่อ อะไร <gasps> Go in the flash. เพื่อนวิ่งเร็วกันจังเลย คืออะไรอ่ะ คือ แบบนี้คือทำอะไรครับท่านผู้ชม คอมเมนต์กันมาใต้ล่างคลิปได้ คืออะไรอ่ะ ฮะ ไม่มีอะไร เพื่อ เอ้า โอ้โห ตายแบบนี้ตลอดเลย ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับท่านผู้ชมแบบนี้มันง่ายมาก แต่ผมไม่ทันได้ตั้งตัว คือ เกมมันค้าง เล่นในโทรศัพท์ จบไหม อะไรน่ะ เฮ้ย dropper ในเกม Minecraft ปะเนี่ย เฮ้ย dropper ในเกม Minecraft ก็มา ไปโหลดกันได้นะ โอ้โห อย่างง่ายเลย ถ้าใครเคยเล่น กระโดดดิ่งลงไปในนรกที่ผมเคยถ่ายคลิปให้ดูตัวนี้ก็คือง่าย easy Yes sir. ผมลงมาคนแรก แต่เพื่อนของผมคนที่ชื่อเหนือ เขาล่องหนได้ ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาถึงล่องหน เกมไม่จบสักทีโอเคเอา หาปุ่ม เพื่อทุกคนต้องลองกดแล้วแหละ อยู่ที่แล้วแหละเกมค้างแล้วแหละ ใครเนี่ย ตายแล้วแหละ เอ้า คืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหเกมค้างอ่ะ เดี๋ยวโหระเบิด คืออะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเกมค้าง โอ้โห นี่มัน speedrun นี่ เกมเก่าใช่ไหมเนี่ย speedrun มาสิ speedrun speedrun ตายเล่นในโทรศัพท์ก็เลยตายแหละ เขาไม่ได้เล่นในเครื่องที่ดีผมก็เลยตาย ดูความเร็วโอ้โหเพื่อนตายตั้งแต่แรกเลย โอ้ยยา ฮึบ ฮึบยาฮึบฮึบ ยาฮึบเนาะชบ แล้ว speedrun มันก่อน แต่จะเป็น speedrun ได้ไหมครับไม่กอด เฮ้ย ไม่ทันได้ตั้งตัวเล่นในโทรศัพท์ ทำไมเราตัวใหญ่เนี่ย เราเป็น Attack on Titan ดูท่าเดินดิ โอ้โหนี่เรามันยักษ์ชัดเลย
เป็นไงถามพ่อมันยัง
เดี๋ยวเอ้าคืออะไรอะ งง เกมค้าง ว้าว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  โอ้ my God โอ๊ยเดี๋ยว เลือกไปในทางที่ถูกทางนี้ถูกแล้วก็ไปทาง เขียวใช่ไหม ทางนี้ เขียว แล้วก็เหลือง ใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยว ผมว่าจะเป็นเหลืองนะ yes sir สามประตูนี้ เฮ้ยโอ้โหเส้นชัยเอาเฮ้ยชนะพอดี เฮ้ยฉันเป็นผู้ชนะ โอเคใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จากนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ไปเอาจะปิดคลิปปิดเอาปุ่มปิดคลิปหาย What
เปิดหรือยังดูใหม่ดิเปิด YouTube ใหม่ดิมันค้าง
บ๊ายบายครับท่านผู้ชม